啊，看话了。
อืมอืมมีความขมระดับร้อยค่ะ มื้อเที่ยงของเรานะคะ มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงที่แสนอร่อย ที่เรนเต้
<laughs>
หนีกล้องนะหนีกล้อง นี่คือแม่ของเพื่อนค่ะ ชื่อว่าแอตเตโมนะคะแอตเตโมแอตมอนเกมอนตามอนดาดูมือตัว
คือพอคือครับลูกอ๋อมีอะไรอ่ะ
เอาไปให้เมนเจเนาะ เมื่อกี้เราคุยกับป้านะคะ บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาขอกินข้าวด้วยค่ะ ป้าบอกว่าเที่ยงนี้ป้าจะแกงหน่อหวายให้กินค่ะ แล้วก็จะอิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ มาอาศัยขอข้าวเขากิน ค่ะและนี่คือวิถีของชาวปากยอนะคะ หลังจากที่มาเลี้ยงวัวในคอกนะคะ พักเที่ยงก็จะหุงหาอาหาร ที่กระต๊อบนะคะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมดูนะคะ หลังจากหุงข้าวเราจะทำอะไรให้เรากินนะคะ ก็วันนี้เรามาขออาศัยกินข้าวเที่ยงกับป้านะคะ จะต้ม ไอ้หนอกระชอมีปล้นเด้
โปชามีปล้น ชามีปล้นเนี่ยแบบโปชามี
โปโปเชอร์มี
โปชามี
โปชอมีปล้น วันนี้นะคะเรามีเมนูมาแลกเปลี่ยนนะคะเรามาอาศัยข้าวเขากินใช่ไหมคะพัดก็มาทำกล้วยบวชชีให้ป้ากินเหมือนกันค่ะ รอป้าหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวเสร็จก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลังอาหารค่ะ เมนูหวาน ขนมหวานนะคะ หลังอาหารค่ะ แล้วก็กล้วยที่เราเห็นนะคะ เป็นกล้วยที่เราปลูกเองในสวนนะคะ ไม่ต้องซื้อเขากินค่ะ
Asa chi tơ ge pho ma lo na pa o di so ne po sa kwa di lo lo le nya.
ตอนนี้นะคะ ป้ากำลังตำพริกแกงใส่หน่อไหวนะคะ ป้ามึปรีวานะคะ ชื่อป้ามึปรีวาค่ะ วันนี้นะคะ มาช่วยงานแม่ยายน้องชัยค่ะ มาช่วยตัดหญ้าไดหญ้านะคะ ที่คอกวัวค่ะ แล้วก็มื้อเที่ยงแกก็อาสาทำกับข้าวให้เรากินนะคะ ตอนนี้ป้ามึปรีวากำลังตำพริกแกงใส่หน่อไหวให้เรากินนะคะ
เออนี่อีตา เราไปเลยนี่ตาเลย
น่ากินมากเลยค่ะอ่ะปรุงเลยปรุงเลย เติมเกลือนะคะ เติมเกลือหน่อยนึงเมื่อกี้มันจืดไปหน่อยนึง แกง แคบหมูใส่หน่อไหวนะคะ เป็นไงชิม
你吃了那节吧？
เชื่ออย่า
帮我一个讲你的，
น้องสะใภ้บอกว่ายังจืดอยู่นะคะ
我们他中国一个讲。
เดี๋ยวเอาเกลือมาเติมเพิ่ม
啊，打住了呢。
เดี๋ยวชิมให้ได้รสชาติก่อนแล้วก็ยกลงเดี๋ยวเราจะตั้ง เอ่อ ตั้งน้ำนะคะ จะทำกล้วยบวชชีค่ะ
都包个朋友家人呢。
嗯，啊，吃那节的吧？快来给，吃那节吧。
好了。
พี่เลไม่ใหญ่อ้อเปียว่าที่ไอ้ต้นน้ำเลย
一直在的么么去么么里的。
ให้น้องสะใภ้ชิมเติมเกลือไปสองรอบบอกว่ายังไม่ได้นะคะ เราไม่น่าเชื่อแล้วเดี๋ยวเราชิมเองดีกว่า
啊，还来了呀你？
还还要看。
啊，看过了。
อืมอืมมีความขมระดับร้อยค่ะ
不落大概。
เออ ต้องเติมชูรสหน่อยนึง อูมามิ อยากฆ่าเนี่ย ขมมากค่ะ
这样子在这看嘛，看看嘛，去，
เชื่อ
去了呢，咱们看过呢，
哎，这个嘛，你把你把听了，
看嘞。
三个毛啦。
พอเติมชูรสแล้วแบบรสชาติเปลี่ยนเลยอ่ะ อร่อยขึ้นมาทันที สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะยกลงแล้วค่ะ เมื่อตั้งน้ำหม้อเหรอ
嗯。
เดี๋ยวจากนี้ไปนะคะ นี่เราทำกับข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวสักพักจะกินข้าวกันนะคะ ได้เวลารับประทานอาหารเที่ยงแล้วนะคะ ข้าวเที่ยง เมนูน่ากินมากเลยอะ แกงหน่อไว้ใส่
你莫给做，
อะไรนะแคบหมูเนาะ
莫给做一个过来了好不？
มื้อเที่ยงของเรานะคะ มื้อเที่ยง ห่อปลาทูมาด้วยนะคะ
เลย
เนี่ย
อืม
เมื่อปริวาห่อปลาทูมาด้วยห่อข้าวมาจากบ้านนะคะ ข้าวนี่คือ เมื่อกี้เข้าใจว่าหุงข้าวกินที่นี่แต่ไม่ใช่ค่ะ
来找个去。
ห่อข้าวมาจากบ้านค่ะ
ไปเลย
และนี่คือ
ไอ้โม่ตัวปลาแค่นี้ปลาทุกใครเนาะเนาะ
หน่อไม้นะคะ หน่อไม้
หรือไม่ตักล็อกเลยป่ะล็อกเลยเลย
อาหารเที่ยงค่ะ แค่มีน้ำพริกกับอันนี้ก็กินได้แล้ว น้ำพริกดำค่ะ เมนูเนี้ยน้ำพริกดำ
啊，都把来把过年去，
กินข้าวเลย
你。
เนาะมาเจมาเจเลย
ข้านาเดียววิ่งมา
不要啊！那不要，那不要。
gue sudah
当年白他跑人家过来了。
ฮัลโหลพี่ครับเลย
นี่นะคะนี่
还到不来去，在他们。
我喝包了吃吃不了。
嗯，太多了。
那跑步。
เอาไป看那些的。
นี่ค่ะท่านผู้ชม
他这边我们二明白，
แกงหน่อไว้ใส่
呃，
<laughs> ใส่ <laughs> อะไรนะแคบหมูนะคะ
嗯，光木个个个。
还没呀？
มีความขมแต่ก็อร่อยค่ะ มีความหวานนิดๆนะคะ
那不来吃啥的？
นี่นะคะคือความสุขของวิถีคนกะเหรี่ยงค่ะ มาเลี้ยงวัวพักเที่ยงก็มากินข้าวกันแบบนี้นะคะ ตกเย็นก็กลับไปนอนที่บ้านค่ะ น้ำมันให้มีตาบะยอ
เด
อืม
ให้มีกลอก
มันจะอยู่กัน
อ๋อ
爸爸不的，
จุขาโพ
กลับปีแล้ว
ฮะ
กลอก
爸爸不的，爸爸。
อ๋อ เมื่อกี้นะคะ เราถามป้า ป้าบอกว่า เวลามาดูวัวก็มีมานอนค้างบ้างนะคะ ส่วนใหญ่จะมานอนช่วงที่วัวคลอดลูกใหม่ๆค่ะ ต้องมาดูแลลูกวัวหน่อยนะคะ แล้วก็จะมานอนที่กระต๊อบที่เราเห็นที่เรามารับประทานข้าวมื้อเที่ยงนี้ค่ะ
你这说啥呀？
อันนี้น้องสะใภ้นะคะ
你这人家的，
น้องยุพิน
那不对。
อันนี้น้องควายค่ะ ชื่อจริงอันนันนะคะ นี่ได้ลูกเขยไม่รู้ว่าขี้เกียจหรือขยันนะคะ เนี่ย ดูกล้ามเป็นมัดๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นญาติกัน เมื่อปีวากับโดมอนนี่เป็นญาติกัน ไม่อาเกตอ่ะ <laughs> และนี่คือโดป้านะคะ โดป้านี่แปลว่าพ่อตา พ่อตา <laughs> เออเวลาเขาให้
เขาบอกอะไรกิน
ดูว่าว่าดา
แปล แปลเครือญาติภาษากะเหรี่ยงภาษาไทยนี่ค่อนข้างจะงงนิดนึงนะคะ นายเรียนภาษาไทยยังจำไม่ได้เลย วันนี้นะคะ เราก็มาถ่ายคลิปเล่นๆค่ะ มาดูคอกวัวของน้องสะใภ้นะคะ แล้วก็เอ่อแวะมากินข้าวเที่ยงกับเขามาฝากท้องหนึ่งมื้อค่ะ เดี๋ยวจะกินข้าวแล้วก็จะทำขนมหวานนะคะกล้วยบวชชีให้ทุกคนกินค่ะ
没给给的。
อืม
ข้าวที่เราเห็นเนี่ยปลูกเองเป็นข้าวหอมมะลิ
นี่แกงอะไรเนี่ยชิมให้ดูสักคำสิ
เดี๋ยวเราจะชิมแกงหน่อหวายใส่เอ่ออะไรนะแคบหมูนะคะให้ให้ชิม มื้อเที่ยงที่แสนอร่อย
爸爸
ขมแต่ก็อร่อยค่ะ
给了你，啊，
ขมเป็นยา
爸爸我要给了，你都。
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้มกล้วยให้สุกก่อนค่ะ แล้วก็เอาออกมา แล้วก็เดี๋ยวจะตั้งกะทิใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ แล้วก็เราก็จะกินได้แล้วค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ในสูตร สูตรฉบับของป้าพัดค่ะ
我不蛋白质不了。
ต้มให้เดือดก่อนค่ะ พอเดือดแล้วก็เราถึงจะเอาลงนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำกะทิใหม่ พักไว้สักครู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำต่อนะคะ
โทโพเขโทเปกโปโทโพโทโพเขโทเปกโป
เดี๋ยวเราจะรอให้เย็นกว่านี้หน่อยนะคะ แล้วเราก็จะกินกันค่ะ กล้วยบวชชีของเราค่ะ น่ากินมากเลย